สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนี แน่นอนวันนี้ก็เป็นวันที่อาวุธ สาม ดาวอย่างแว่นสตาร์ไลท์ของจักรพรรดิเด็ก UR เข้าสู่เซิร์ฟ มาดูกันว่าใส่แล้ว damage จะแรงขนาดไหน ใส่แล้วทำอะไรได้ และความสามารถของ ห้า ดาวม่วงคืออะไร อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีวันนี้เราก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับแน่นอนวันนี้ก็เป็นวันที่อาวุธเฉพาะหรือว่าอาวุธ สาม ดาวของจักรพรรดิเด็ก UR เข้าสู่เซิร์ฟนะครับเราก็จะพลาดไม่ได้เนี่ยเพื่อที่จะให้จักรพรรดิเด็กของเราเป็น ห้า ดาวม่วงเนี่ยครับแล้วก็วันนี้จะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยว่าความสามารถตอนที่ใส่อาวุธ สาม ดาวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ เจ็ดหมื่น ก็จะ หนึ่ง ล้านแล้วนี่ครับแล้วก็ช่องเรามีเหลือสมาชิกเพียงยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเพื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครนะครับที่ตั๋วอาวุธไม่พอสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับตอนนี้เราก็ต้องไปสุ่มอาวุธก่อนเนี่ยเพื่อที่จะ ทำมาใส่นะเอามาใส่ที่ตัวละครของเราเนี่ยแล้วก็กดดูเอฟเฟกต์ของมันก่อนนี่เป็นไงจิ้มนะครับจิ้มแบบโทนี่สตาร์กนะครับแล้วก็ปล่อยน้องหมาเข้าไปสี่ตัวเข้าไปไล่ระเบิดตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำนะครับแน่นอนเราจะพลาดไม่ได้ก็จัดไปนะครับ ผมจะขอเศษเหลืองกับเศษม่วงเยอะๆนะเนี่ยได้เยอะจริงเนี่ยได้เศษล่างหนึ่งออกมาทำไมก่อน <laughs> ต่อปุ๊บโอเคได้มาหนึ่งเศษนะครับต่อ ปุ๊บรอบนี้โหได้เศษล่างหนึ่งอีกแล้วรอบที่สี่โอ้โหรอบนี้ไม่ได้นะ ปุ๊บโบะนี่อันนี้ดีอยู่ได้มาหนึ่งเศษแล้วก็โซม่วงอีกสี่เศษนะครับต่อปุ๊บโบะเกลือ โบะโอ้โหรอบนี้ได้เศษล่างหนึ่งนะอะรอบสุดท้ายนะครับเรียบร้อยแล้วก็ได้แว่นตามาเป็นที่เรียบร้อยนะบลิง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 โอเครับของนะครับจังหวะนี้ฝาบเข้าไปหนึ่งที ฝาบเข้าไปหนึ่งที ปึ๊บอันนี้อย่าเพิ่งเปิดนะปึ๊บแล้วก็กดอันนี้นะอันนี้เดี๋ยวรอคอจักรพรรดิเด็กมันเข้ากล่องก่อนนะแล้วเราก็ค่อยเปิดเนี่ยครับฟืบแล้วก็นี่แว่นตาแว่นสตาร์ไลท์นะเออแว่นตาสตาร์ไลท์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งนี่ครับฟื้บว่ากดมาที่ตัวละครของเรานะครับฟืบนี่จักรพรรดิเด็กเราพลัง สี่สิบแปด ล้านนะ part สองนะตอนนี้นะเดี๋ยว return เดี๋ยวเราจะมาจัด part สามกันนะแต่ตอนนี้เราต้องติดตั้งแว่นตาก่อนนะกดอัพดาวก็บวกโบนี่เป็นไงกูเกือบสามร้อยล้านนะจริงๆสามร้อยกว่าล้านเนี่ยสำหรับ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟสิบสองนะแต่ว่า เพิ่งเพิ่งถอดตัวไงก็เลยแบบเพิ่งปั้นจักรพรรดิเด็กด้วยนะพลังก็เลยหายเนี่ยมาทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูความสามารถกันนะครับจัดไป ก็คือตอนที่ยังไม่มีอาวุธนี้ครับโจมตีปกติเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ damage เนี่ยแล้วก็จะเพิ่มต้านทานเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับแต่พอใส่อาวุธเข้าไปเนี่ย damage จาก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็อัตราต้านทานเนี่ยกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ยังเพิ่มเนี่ยครับเพิ่มบล็อกเนี่ยครับให้กับทีมของเราอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าโกงจัดนะเออ damage แรงขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับแล้วก็ต้านทานเป็น สี่สิบ แล้วก็บล็อกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยคือความสามารถของ skill ultimate เนี่ยเดี๋ยวมาดู passive ตอนห้าดาวม่วงกันบ้างนะครับ passive ตอนห้าดาวปกติเนี่ยก็คือจะได้รับลด damage ที่ไม่ใช่ critical นะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับแล้วก็ทุกคนในทีมเนี่ยจะได้รับค่า เอช พี สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าพอเป็นห้าดาวม่วงเนี่ยจะได้รับลด damage ที่ไม่ติด critical นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ทุกคนจะได้รับ เอช พี เนี่ยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่คือความโกงของจักรพรรดิเด็กเนี่ยแบบห้าดาวม่วงนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็ได้ทำการ test ให้ทุกคนได้รับชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาหวดคนนะครับเออตอนนี้ไม่มีตัว buff speed นะครับผมขออนุญาตไปหวดกับคนที่ไม่มีตัว stun แล้วก็ไม่มีตัว speed นะอืมใช่ไอ้นี่มันมีไงเดี๋ยวเราโดนตัดลูกไฟนะ <laughs> เอาแบบคนปกติคนธรรมดาพอนะฟึบอ่ะ ทีมนี้ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่ามีฝูงยุงรับ damage ด้วยนะแต่เขาไม่มีคอจักรพรรดิเด็กนะเราจะได้รับรู้ไปเลยนะว่าคอเด็กกับคอบลอสอันไหนตึงกว่ากันนะครับแล้วกดดวลไปเลยนะครับฟิงตอนนี้ไซตามะกำลังวิดพื้นนะครับไซตามะกำลังจะวิ่งนะครับโอเคตอนนี้หลอดเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เวลาที่จะเปิดสนามนะมาดูว่าเราจะตึงขนาดไหนนะฟึบอ่าเปิดสนามมาเนี่ยอ่าฝั่งตรงข้ามมีฝูงยุงรับ damage นะเขาเหมือนเขาจะเล่นเป็นทีมสถานะเนี่ยเพราะว่ามีตัวไฟอย่าง จี โฟร์ ด้วยนะครับแล้วก็มีราชาทะเลลึกเนี่ยหัวยุงยุงเลือดขาวยี่สิบหลอดเลยนะมาถึงนะครับแต่ไฟประกายแสงเราเปิดไปก่อนนะโบเข้าไปหนึ่งร้อยหกล้านนะครับโดนบวกขยี้ไปห้าตัวนะครับดาบแห่งแสงฝั่งตรงข้ามก็สวนกลับมาเหมือนกันนะฟุบฟุบโบเข้ามานะแปดสิบเอ็ดล้านนะครับแต่โล่เรายังไม่จางนะแต่ว่าติดไฟจาก จี โฟร์ ไปนะครับแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีครับฟุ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 บโบเข้ามาแปดสิบล้านนะครับแต่ยังยืนได้อยู่นะครับแล้วก็ได้เวลานะครับฟุบเราจะสวนกลับมายังนะแฟดฝั่งตรงข้ามนะไล่รอบที่สามนะคือจะให้เราเล่นบ้างก็ไม่ได้นะโอ้โหรอบนี้แรงจัดนะครับสองร้อยแปดสิบสี่ล้านนะเออ ถือว่ารุนแรงนะก็ได้เวลาดาบแห่งแสงของเรานะครับสวนกลับไปนะครับฟุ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 บบักเข้าไปนะครับแปดสิบเก้าล้านนะครับเข้าไปเบานะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมียุงรับ damage เนี่ยแล้วแฟดฝั่งตรงข้ามรอบที่สี่นะครับบักเข้ามานะครับร้อยยี่สิบสี่ล้านนะเออ ฟุบแล้วก็ได้เวลานี่ไงนี่ไงโดนสะท้อนไปเนี่ยครับดาบแห่งแสงของเรานะไปครับฟุบบุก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 เข้าไปนะครับร้อยเจ็ดสิบแปดล้านถือว่ารุนแรงเนี่ยตอนนี้โล่ของเราแนวสามตัวหน้าของเราโล่นะครับกลายเป็น เอ็กซ์ สอง หมดแล้วเนี่ยตอนนี้ทราชาทะเลฝั่งตรงข้ามนะครับนอนตุยเย่เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็ แฟดมาครับโบอีกหนึ่งทีหูรอบนี้แรงจัดห้าร้อยล้านนะฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็โดนสะท้อนสวนกลับไปนะระดมยิงกดเท้าสุดขีดจากเมทัลไนท์ของเรานะบินขึ้นฟ้าก็ยิงขีปนาวุธลงมากระดึ๊บเข้าไปนะหูร้อยห้าสิบสามล้านนะโดน stun ไปสามนะแต่ฝั่งตรงข้ามมียุงคอยล้าง stun อยู่เนี่ยครับตอนนี้ฝูงยุงฝั่งตรงข้ามนะครับเหลือหนึ่งตัวนะครับดาบแห่งแสงฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีครับฟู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 โบะหูสามร้อยยี่สิบหกล้านนะตอนนี้เราติดโล่ไปสองตัวนะฝั่งตรงข้ามก็โดนสะท้อนสวนกลับไปครับปืนหย่ำคำรามถล่มดาวนะครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงมาครับ โอ้โหร้อยสามสิบเอ็ดล้านนะเออรุนแรงจัดหมัดไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยหมัดไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยหนึ่งทีนะตอนนี้ปุ๊บแล้วก็ด่าแห่งแสงนะครับจากแฟลชประกายแสงฝั่งตรงข้ามมาครับฟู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 บักเข้ามาโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านนะครับตอนนี้ ตอนนี้โล่จักรพรรดิเด็กของเราล่วงไปแล้วนะฟึบแล้วก็ฝับมาครับได้แล้วครับอาวุธสามดาวของเราบุ้งทำงานนะครับสองตัวยังโดนสามสิบกว่าล้านอ่ะแต่ประเด็นโบลอสติดโล่ก่อนนะครับอาจจะแรงกว่านี้นะหมัดไอ้จอยก็ต่อย จี โฟร์ แตกมันเรียบร้อยนะครับด่าแห่งแสงจากแฟลชประกายแสงฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีครับฟูฟูฟูโบเข้ามาหนึ่งทีนะหูร้อยสี่สิบสี่ล้านนะครับตอนนี้โล่จักรพรรดิเด็กของเราจาก เอ็กซ์ สอง กลายเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะเพราะว่าโดน damage แรงจัดนะครับแล้วก็คิงของเราครับได้เวลาเด้งเลือดครับบริงเด้งเลือดให้กับเพื่อนหมัดไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยนะครับแล้วก็หมัดไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยที่คิงหนึ่งทีนะตอนนี้ฟุบแฟดประกายแสงนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งรอบนะปับปับปับโบหุยแรงจัดห้าร้อยยี่สิบเก้าล้านไอ้นี่น่าจะปั้นแฟดสุดนะแต่ว่าโดนสะท้อนไปนะโบลอตายนะครับแล้วยุงก็มาปาดเรานะครับบักเข้ามานะหกสิบล้านนะโหประเด็นคือโบลอเรานอนตัวเย่นะตอนนี้เราเหลือห้าตัวเท่านั้นนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีครับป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 ับโบเข้ามานะครับร้อยสี่สิบล้านเฮ้ยนี่ปั้นแฟดสุดจัดเลยนะคือแฟดเราตายเลยนะครับแล้วก็ดาบแดงทำงานนะแฟดฝั่งตรงข้ามตายเหมือนกันนะครับตอนนี้สี่ต่อสองนะฝั่งตรงข้ามมีตัว damage อย่างยุงอยู่นะครับแล้วก็คิงนะครับแล้วมาไอ้จ่อยของเราเข้าไปไล่ต่อยไล่ต่อยบุกบักบุกบักนะครับตอนนี้หมัดไอ้จ่อยต่อยแรงจัดนะจากยุงเลือดเจ็ดหลอดนะครับเหลือเลือดห้าหลอดเท่านั้นนะครับแล้วก็คิงฝั่งตรงข้ามนะครับเด้งเลือดให้กับยุงนะครับฟุบแล้วก็ไล่โจมตีล้มเหลวนะตอนนี้แฟดฝั่งตรงข้ามต่างคนต่างตายนะครับระดมยิงกดทับสุขีจากเมทัลไนท์ครับบินขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงขีปนาวุธลงมากระตืดเข้ามานะโอ้โหแรงจัดสามร้อยห้าสิบล้านนะครับโดนไปสองตัวยุงถึงกับติดโล่นะครับเจอหมัดไอ้จอยต่อยล่วงครับจังหวะนี้โอ้โหหมัดไอ้จอยต่อยดีจัดนะครับแรงจัดแทงท็อปปั้นสุดนะตัวนี้โฮโลแกรมสไตล์นะครับอาวุธสามดาวจักรพรรดิเด็กครับเคลือบเข้ามาหนึ่งทีครับปล่อยน้องหมาไปโหขนาดโดนตัวเดียวนะครับห้าสิบเอ็ดล้านนะคิงโดนด้วยนะเออ คิงโดนจักรพรรดิเด็กตัวเดียวห้าสิบเอ็ดแล้วติดโล่เลยนะครับจังหวะไอ้จ่อยไล่ต่อยนะครับแล้วก็เสียงแห่งความหวังจากคิงลอยหนึ่งทีนะครับเด้งเลือดครับจังหวะนี้ฟริงโอเคไปเลยลูกเพาะหมัดไอ้จ่อยหูยหนับเดียว หนับเดียวหงายท้องครับแรงจัดนะเออโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับจักรพรรดิเด็กของเรา แปดเปอร์เซ็นต์ นะพอมีอาวุธเฉพาะนี่คือแบบว่าตึงขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ทีมของเราติดต้านทานด้วยนะแล้วมีโอกาสที่จะติดบล็อกอีกนะอืมคือดีจัดเนี่ยเผื่อใครที่สุ่มจักรพรรดิเด็กมานะก็ไม่ควรที่จะพลาดอาวุธสามดาวนะแต่ถ้าใครตัวอาวุธไม่พอนะครับข้ามได้นะสำหรับผมนะคือจริงๆถ้าถามว่าสุ่มมาคุ้มไหมมันคุ้มอยู่แล้วนะครับตัวละครคอคือมันเล่นได้เป็นปีนะครับแล้วก็มันจะได้ลูกไฟฟรีนั่นแหละเออได้ลูกไฟฟรีนะครับสำหรับจักรพรรดิเด็กนั่นเองเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม